สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Sadednats Channel ค่ะ วันนี้นะคะแนทก็มีน้ำหอมผู้ชายนะคะเพื่อนๆมาแนะนำอีกหนึ่งตัวหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่สำคัญคือไม่ซ้ำใครแน่นอนจ้าแบรนด์นี้นะคะเพื่อนๆเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะคะแบรนด์นี้แต่ว่าแนทอยากมาแนะนำนะคะเป็นน้ำหอมอีกหนึ่งตัวที่หอมมากๆค่ะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากๆเลยนะคะจากแบรนด์นี้นะคะถ้าดานแบรนด์นั้นก็คือ L'OCCITANE นะคะเพื่อนๆ L'OCCITANE ลมนะคะเพื่อนๆหอมมากๆเลยนะคะน้ำหอมตัวนี้นะคะแบบ คือแบบว่าดีอ่ะเลิศมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะจะฉีดให้ดูนะคะ กลิ่นอายของเขาแบบเป็นฝรั่งมากๆเลยนะ น้ำหอมอะไรก็ไม่รู้นะคะฉีดไปแล้วแบบให้เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยเหมือนแบบได้ผัวฝรั่งอ่ะเอาง่ายๆคุณมีผัวไทยคุณอยากได้ผัวฝรั่งไปซื้อขวดนี้ให้ผัวคุณฉีดที่บ้านนะคุณจะได้อารมณ์ประมาณที่แนทพูดเลยนะคะแนทก็อธิบายให้ฟังไม่เข้าใจนะคะเพื่อนจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้จริงๆนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่าอยากได้ผัวฝรั่งได้เองไหนแต่ผัวเป็นผัวไทยไปซื้อขวดนี้เลยจ้าฉีดเข้าไปเลยค่ะฉีดใส่เข้าไปเลยค่ะแบบ หอมมากๆเลยค่ะหอมออกแนวฝรั่งจ๋าเลยฝรั่งมีเคราหนวดตาน้ำข้าวอะไรประมาณนี้จินตนาการเอานะคะเพื่อนๆจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะขวดนี้นะคะ หอมมากๆเลยฉีดเข้าไปตอนแรกกลิ่นจะไม่แหลมไม่ฉุนเลยนะคะเพื่อน ฉีดเข้าไปตอนแรกก็จะได้กลิ่นของพวกตระกูลส้มใบมะกรูดเลยนะคะเพื่อนๆพวกมะนาว ใบมะกรูดส้มอะไรจะเป็นกลิ่นประมาณนี้ค่ะซีตรัสนะคะเพื่อนๆจะหอมสดชื่นนะคะละมุน พอทิ้งผ่านไปสักพักนึงจะละมุนลงตัวสุดๆเลยนะคะ จะได้ความละมุนแล้วก็สดชื่นนะคะเพื่อนๆส่วนผสมของเขาจะเป็นพวก ตระกูลมะกรูดนะคะใบมะกรูดพวกมะนาวอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนผสมของเขานะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีพวก ซีดาร์นะคะเพื่อนๆซีดาร์ออร์แกนิกนะคะเพื่อนๆจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ซ่อนความสดใสแอบซ่อนความสดใสเล็กๆนะคะเข้มแข็งด้วยนะคะเป็นผู้ชายที่เข้มแข็งนะคะกลิ่นเนี้ย strong นะคะเนี่ย strong man เป็นอารมณ์แบบหลากหลายอารมณ์มากนะคะกลิ่นนี้แบบดูดีอ่ะโดยรวมแล้วคือภาพรวมแล้วดูดีอ่ะนานแล้วนะคะขวดนี้นะซื้อให้แฟนเนี่ยได้ประมาณปีหนึ่งแล้วยังใช้ไม่หมดแล้วเพื่อนๆเพราะว่านางก็มีน้ำหอมหลายตัวเหมือนกันนะคะที่แนทซื้อให้นะคะนางก็เพลิดเพลินมากค่ะภรรยาจัดให้นางก็เพลิดเพลินในการใช้แบบว่านะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งกลิ่นมากๆเลยค่ะไม่ค่อยซ้ำใครด้วยค่ะ กลิ่นนี้แนทรู้จักเพราะว่าแฟนน้องชายนะคะนางใช้ นางไม่ได้ใช้น้ำหอมนะนางใช้โคโลนแต่เป็นกลิ่นนี้เลยนะว่าอุ้ยเธอใช้อะไรทำไมหอมจังเลยอะไรเงี้ยเนก็ไปบ้านนางเนก็ดูโอ้น้องชายเธอใช้ขวดนี้เหรอเนี่ยพอแนได้มาอยู่อังกฤษเนก็ไป search ไปตามหาน้ำหอมกลิ่นนี้ให้แฟนค่ะเจอจริงๆอ่ะไม่คิดว่าจะมีเว้ยเฮ้ยเข้าไปใน shop แล้วโอ้ไปเจอไปบังเอิญเจอเลิศมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอยากให้ผู้ชายได้ไปลองดมนะคะใครที่ชอบโทนนี้นะคะพวก โทนมะนาวใบมะกรูดพวก citrus นะคะ citrus เบาๆมี cedar ด้วยนะคะเพื่อนๆเขาปลูกบนเกาะคอซิก้านะคะเพื่อนๆออร์แกนิกนะคะ cedar นะคะออร์แกนิกเขาเคลมว่าอย่างนี้นะคะขวดนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปดูกันได้นะคะที่ shop นะคะของ L'OCCITANE นะคะผลิตภัณฑ์ของผู้ชายนะคะมีเยอะเหมือนกันนะคะทั้งเซรั่มทั้งโคโลนทั้งน้ำหอมนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะขวดนี้ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะกลิ่นนี้ที่แนทอยากจะมาแนะนำให้ดูในวันนี้นะคะตื้อๆนี่ค่ะขวดจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ พนักงานน่ารักมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะบ๊ายบายจ้า